สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS เล่าเรื่องนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง 50 สิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้ามนุษย์ย้ายไปอยู่ดาวอังคารครับ ข้อแรกการปรับตัวต่อแรงโน้มถ่วงที่ต่ำกว่าโลกครับ เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมนะหลังจากพูด 50 ข้อเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมหลังจากพูด 50 ข้อเสร็จนะครับ ข้อ 2 การใช้เทคโนโลยีผลิตออกซิเจนชั้นบรรยากาศของดาวอังคารครับ ข้อ 3 การตั้งอาณานิคมในโดมพิเศษ 4. การปลูกพืชในสภาพแวดล้อมจำลองครับ 5. การใช้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานหลัก 6. การสร้างระบบรีไซเคิลน้ำแบบปิด 7. ความท้าทายในการควบคุมอุณหภูมิในสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็นอะไรแบบนี้ครับ 8. การพัฒนาชุดอวกาศที่เหมาะสมสำหรับการใช้ชีวิตประจำวัน 9. การจัดการกับรังสีคอมิกส์ที่สูงกว่าโลก 10. การสร้างระบบขนส่งระหว่างดาว 11. การสำรวจถ้ำใต้ดินบนดาวอังคารเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัย 12. การพัฒนาเทคโนโลยีการพิมพ์ 3 มิติสำหรับสร้างที่พักอาศัย 13. การใช้หุ่นยนต์นะครับช่วยในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก 14. การค้นหาแหล่งน้ำใต้พื้นผิวดาว 15. การพัฒนาอาหารที่สามารถอยู่ได้นานโดยไม่เน่าเสีย 16. การสำรวจแหล่งทรัพยากรแร่ธาตุ 17. การศึกษาเกี่ยวกับชั้นดินและหินของดาวอังคาร 18. การสร้างระบบสื่อสารที่รวดเร็วแล้วก็ระหว่างดาวอังคารกับโลกอะไรแบบนี้ครับ 19. การพัฒนาวัสดุทนทานสำหรับการก่อสร้าง 20. การปรับตัวต่อวงจรกลางวันกลางคืนที่แตกต่างจากโลก 21. การจัดตั้งระบบการปกครองและกฎหมายครับ อันนี้มาแน่นอนเนาะ 22. การสร้างระบบเศรษฐกิจที่ใช้ทรัพยากรบนดาว 23. การพัฒนาขออภัยครับ การพัฒนาวัฒนธรรมและศิลปะในอาณานิคมเนาะ 24. การตั้งชื่อสถานที่บนดาวอังคาร 25. การกำจัดขยะในสภาพแวดล้อมที่ปิด 26. การศึกษาผลกระทบต่อร่างกายในระยะจากแรงโน้มถ่วงต่ำอะไรแบบเนี้ย 27. การทดลองเกี่ยวกับการเติบโตของเซลล์ในสภาพไร้แรงดึงดูดเนาะ 28 การสร้างโรงงานผลิตอุปกรณ์บนดาวอังคาร 29 การปรับปรุงป้องกันการปนเปื้อนของดาวนะครับ 30 การพัฒนาระบบแพทย์ในพื้นที่ห่างไกล 31 การตั้งระบบการศึกษาสำหรับเด็ก 32 การฝึกอบรมทักษะเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมที่ต่างดาวครับ 33 การปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม 34 การเผชิญหน้ากับความท้าทายจิตวิทยาแล้วก็การอยู่ที่อยู่ห่างไกลอะไรแบบเนี้ย 35 การศึกษาความเป็นไปได้ของโลกทำให้ดาวอังคารเหมือนโลกครับ 36 การพัฒนายานสำรวจเพื่อขยายพื้นที่การตั้งรกรากครับ 37 การสำรวจหาหลักฐานของสิ่งมีชีวิตบนดาวอื่นเนาะบนดาวอังคารอะไรแบบเนี้ย38 การพัฒนาชุดฟิลเตอร์ป้องกันฝุ่นดาวอังคารครับ 39 การออกแบบยานบินสำหรับเดินทางระยะสั้นบนดาว 40 การเก็บข้อมูลเกี่ยวกับฤดูกาลบนดาวอังคาร 41 การพัฒนาเทคโนโลยีผลิตพลังงานจากแหล่งในท้องถิ่นเนาะ 42 การสร้างระบบรักษาความปลอดภัยในอาณานิคม 43 การจัดการเกี่ยวกับความเสี่ยงดาวตกหรือหินอวกาศ 44 การศึกษาระบบต่อการตั้งครรภ์ในแรงโน้มถ่วงต่ำ 45 การสร้างเครือข่ายอินเทอร์เน็ตบนดาว 46 การทดลองเกี่ยวกับชีวมวลแล้วก็พลังงานหมุนเวียน 47 การปรับปรุงเทคโนโลยีการขุดลึก พื้นผิวดาว 48 การจัดตั้งพื้นที่สำหรับกีฬาและนันทนาการ 49 การพัฒนาแผนสำหรับการขยายอาณานิคมไปดาวอื่น 50 การสร้างวิถีชีวิตใหม่ที่แตกต่างจากโลก ทีนี้จะมาเปรียบเทียบประมาณ 10 ข้อดูครับ ระหว่างโลกกับดาวอังคารเนี่ย อธิบายให้เข้าใจง่ายขึ้นว่ามันต่างกันมากน้อยแค่ไหนเนาะ แต่ว่าเป็นคลิปนี้จะไม่ตัดต่อเหมือนเดิมนะครับ ไม่ตัดต่อที่ผมพูดผิดพูดถูกเนาะ ก็ลิ้นพันกันก็ขออภัยจริงๆนะครับ ก็พูดแบบนี้ไปเลย ข้อแรกแรงโน้มถ่วง <laughs> แรงโน้มถ่วงครับ แรงดึงดูดทำให้เรายืนที่อยู่บนพื้นอะไรก็ว่าไป ดาวอังคารเนี่ยแรงดึงดูดมีแค่ 38% เปรียบเทียบกับโลก หมายความว่าน้ำหนัก 100 กิโลกรัมบนโลก จะหนักแค่ 38 กิโลกรัมบนดาวอังคาร คุณจะรู้สึกเบาแล้วก็กระโดดได้สูง เหมือนดูการ์ตูนเลย ใช่ไหมครับ 2 ชั้นบรรยากาศของโลกเนี่ยมีอากาศให้เราหายใจส่วนใหญ่เป็นไนโตรเจน ออกซิเจน อะไรก็ว่าไปเนาะ ส่วนดาวอังคารมีแต่คาร์บอนไดออกไซด์ 95% และบางมากจนหายใจไม่ได้เลยครับท่านผู้ชม ความแตกต่างอีกข้อหนึ่งนะครับที่พูดไปถึงข้อ 10 เลยนะข้อ 3 แล้ว โลกเนี่ยใหญ่กว่า มีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย 12,742 กิโลเมตร ดาวอังคารเล็กกว่าโลกครึ่งหนึ่ง ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนแตงโมกับโลกคงจะเป็นขออภัยครับ โลกเหมือนแตงโม ดาวอังคารเนี่ยจะเหมือนแอปเปิลอะไรแบบนี้หรือแอปเปิลใหญ่กว่าหน่อยนึงอะไรเงี้ย 4 ระยะเวลา 1 วันครับ โลกใช้เวลา 24 ชั่วโมงหมุน 1 รอบใช่ไหม ดาวอังคารใช้เวลา 24 ชั่วโมง 39 นาที ก็ใกล้เคียงแต่ว่านานกว่านิดหน่อยนะครับ ข้อ 5 ระยะเวลา 1 ปีนะ โลกเนี่ยใช้เวลา 365 วันโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับ ดาวอังคารเนี่ยใช้เวลา 687 วันนะเกือบ 2 ปีบนโลกเลยนะ 6 อุณหภูมิครับ อุณหภูมิบนโลกเนี่ยเฉลี่ยก็10 15สมมุติถ้า 15 นะก็อาจจะสบายบ้างอะไรเงี้ย ดาวอังคารเนี่ยติดลบ 60 ครับ หนาวจัดครับ ดาวอังคารติดลบ 60 นะครับ ถ้าอยู่นอก <laughs> เหมือนอยู่ในตู้เย็นแช่แข็งหนักๆอ่ะความเปรียบเทียบข้อ 7 ครับ โลกเนี่ยมีน้ำเป็นของเหลวอยู่ทุกที่ เช่นแม่น้ำทะเล เราเดินไปไหนเราก็มีแต่น้ำ ดาวอังคารน้ำอยู่ในรูปแบบน้ำแข็งใต้ดินครับ ไม่มีน้ำไหลเหมือนโลกนะ ข้อ 8 สนามแม่เหล็ก โลกมีสนามแม่เหล็กป้องกันรังสีอันตรายจากอวกาศครับ คือเท่มากโลกเรา ดาวอังคารไม่มีสนามแม่เหล็กที่ครอบคลุมทั้งดาวครับ คุณจะต้องใส่ชุดพิเศษเพื่อกันรังสี 9 ท้องฟ้าครับ ท้องฟ้าสีฟ้า เพราะชั้นบรรยากาศกระจายแสงจากดวงอาทิตย์อะไรก็ว่าไปเนาะบนโลกอะนะ ดาวอังคารท้องฟ้าสีแดงอมชมพูครับ เพราะฝุ่นละเอียดในอากาศ 10 ครับข้อ 10 เปรียบเทียบเนาะดวงจันทร์นะบนโลกเนี่ยมีดวงจันทร์1ดวงขนาดใหญ่แล้วก็กลมสวยใช่ไหมดาวอังคารมีดวงจันทร์2ดวงครับ ก็คือโฟบอสและไดมอสแต่ทั้งคู่เล็กแล้วก็ดูเหมือนหินขรุขระมีดวงจันทร์2ดวงนะ เดี๋ยวบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ก็คือข้อ 5 เนี่ยเรื่องระยะเวลา 1 วัน ขออภัยครับ1ปีเนี่ยมี 687 วันของดาวอังคารเนาะเปรียบเทียบง่ายๆก็คือถ้าคุณอายุ 20 ปีบนโลก พอย้ายไปอยู่ดาวอังคารคุณจะมีอายุ 10 ปี <laughs> ดาวอังคารเพราะเป็นปีหนึ่งของดาวอังคารนานกว่าอะไรแบบนี้ครับพูดง่ายๆก็คือวันและปีของดาวแต่ละดวงไม่เท่ากันนะครับเพราะอยู่ในตำแหน่งระยะห่างจากดวงอาทิตย์ต่างกันเนาะแต่ก็ว้าวตรงที่มีดวงจันทร์2ดวงนี่แหละเท่ดีหากอ้างอิงการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีปัจจุบันรวมถึงเป้าหมายขององค์กร NASA SpaceX หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคาดว่าการเดินทางไปดวงจันทร์ไม่ใช่ขออภัยคาดว่าการเดินทางไปดาวอังคารแบบไปมาง่ายเนี่ย ไปมาง่ายนะย้ำคำว่าง่ายนะครับอาจเกิดขึ้นในช่วงคริสตศักราช 2100 ถึง 2150 หรืออีกประมาณ 130 ปีครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์ได้ดูเลยนะลองคอมเมนต์ได้เลยว่าไม่น่าใช่นะน่าจะยากกว่านี้อันนี้ไม่ได้ไปตั้งอาณานิคมนะครับหมายถึงว่า เดินทางได้ง่ายไปมาอย่างเงี้ยอีกประมาณ150ปีท่านผู้ชมคิดว่าเป็นไปได้ไหม ลองคอมเมนต์ดูนะครับเหตุผลที่คาดการณ์ในกรอบเวลานี้ก็คือข้อแรกคือเทคโนโลยีเนี่ยพัฒนามากนะปัจจุบันเราไม่มียานอวกาศที่สามารถเดินทางไปกลับได้ง่ายการเดินทางไปดาวอังคารเนี่ยใช้เวลาประมาณ 6-9 เดือนซึ่งช้าสำหรับการเดินทางในเชิงพาณิชย์ใช่ไหม ข้อ 2 ระบบสนับสนุนชีวิตยังต้องพัฒนาระบบรีไซเคิลอากาศน้ำอาหารสำหรับการเดินทางอีกเยอะเดี๋ยวไปไวเลยนะครับข้อ 3 ความปลอดภัยแล้วก็ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายต่อภารกิจในปัจจุบันสูงมากและต้องลดลงเป็นจำนวนแบบให้มันได้เยอะมากๆในเชิงพาณิชย์รวมถึงต้องมั่นใจในความปลอดภัยอีก ข้อ 4 เปรียบเทียบจากการพัฒนาการเดินทางยุคสำรวจดวงจันทร์อพอลโลก็ได้ที่เริ่มตั้งแต่ 1960 ยังไม่พร้อมพัฒนาการตั้งอาณานิคมบนดวงจันทร์ได้เลยในปัจจุบันแล้วจะไปดาวอังคารนี่ก็ลำบากแหละ 5 ความสนใจจากภาคเอกชนครับองค์กรอย่าง SpaceX วางแผนภายในศตวรรษนี้ แต่การพัฒนาจริงๆเนี่ยไปมามันอีกหลายรุ่นเลยครับก็คือตายกันไปหมดแล้วนะครับการคาดการณ์ว่ามนุษย์จะเดินทางไปกับ ดาวอังคารได้ง่ายเนี่ยคงต้องอยู่อย่างน้อยประมาณ 150 ปีเพราะเทคโนโลยีจำเป็นอยู่ในช่วงเริ่มต้นเองนะครับ แล้วถ้าเดินทางไปมาจากดาวอังคารจากโลกเนี่ยไปมาง่ายยังใช้เวลา 150 ปี แล้วถ้าตั้งอาณานิคมเล็กๆบนดาวอังคารล่ะใช้เวลากี่ปี ผมเดาว่าประมาณ200 ปีข้างหน้าหรือว่ามันยังเร็วไปครับ200 ปีข้างหน้าท่านผู้ชมลอง คอมเมนต์ได้นะครับ ถามว่าทำไมจะต้อง200 ปีข้างหน้าการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นพื้นฐานแม้ปัจจุบันจะมีแนวคิดเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยแบบโดมและการผลิตทรัพยากรจากดาวอังคารเช่นการเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์เป็นออกซิเจน แต่ทั้งหมดนี้ยังอยู่ในขั้นทดลองครับยังไม่พร้อมสำหรับการใช้งานจริงในระยะยาว แล้วก็ความท้าทายด้านรังสีการขนส่งวัสดุและคนอีก บทเรียนจากประวัติศาสตร์โลกครับ หากเปรียบเทียบยุคสำรวจอเมริกาในศตวรรษที่ 15 หรือ 16 เนี่ยการตั้งอาณานิคมครั้งแรกใช้เวลา 10 ปีหลังจากการค้นพบนะครับ และเต็มไปด้วยความล้มเหลว เช่นขาดอาหาร สภาพแวดล้อมไม่เหมาะ เกิดจากดาวอื่นก็แน่นอนว่าขนาดดาวโลกยังเกิดเลย ดาวอื่นเกิดแน่นอน เศรษฐกิจการเมืองโลก ความซับซ้อนทางจิตวิทยาและก็สังคม คือพูดง่ายๆว่าการไปกลับดาวอังคารง่ายๆอาจใช้ 130 150 ปี แต่การตั้งอาณานิคมเล็กๆเนี่ยอาจจะ 250 ปีเลยก็ได้ สิ่งเหล่านี้ขึ้นอยู่กับว่ามนุษย์สามารถแก้ปัญหาทางเทคโนโลยีแล้วก็การดำรงชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายได้เร็วแค่ไหน ถ้าเป็นยกตัวอย่างสมมติอ่ะโอเคงั้น skip เลย สมมุติให้เนี่ยเป็นที่เรากำลังพูดกันอยู่เป็นคริสตศักราช 2220 มีการตั้งอาณานิคมเล็กๆบนดาวอังคารสำเร็จสมมุตินะครับ หน่วยงานหรือองค์กรที่น่าจะมีบทบาทหลักในการทำสิ่งนี้ก็คงจะเป็นรัฐบาล องค์กรรัฐบาลแล้วก็เอกชนที่เชี่ยวชาญด้านอวกาศใช่ไหมอันนี้พูดถึงเป็นแนวคิดเรื่องการเป็นเจ้าของเนาะ องค์กรรัฐบาลระหว่างประเทศก็ nasa สหรัฐเนี่ยก็เป็นองค์กรผู้นำด้านนี้นะครับ องค์กรอวกาศยุโรปนะครับCNSA นะครับของจีนก็มีศักยภาพสูงในงบประมาณ องค์กรเอกชนก็ SpaceX Blue Origin นะครับความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแล้วก็เอกชนอีก คือพูดง่ายๆว่า คนที่จะเป็นเจ้าของส่วนใหญ่คงต้องเป็นรัฐบาลอยู่แล้วแหละเพราะคนทั่วไปจะเป็นได้ไงใช่ไหมครับ ลักษณะของการตั้งอาณานิคมในปีคริสตศักราช 2220 เนี่ย ถ้าอาณานิคมขนาดเล็กก็ประมาณ1,000 คน ในโดมปิดที่สร้างระบบรีไซเคิลอากาศน้ำแล้วก็อาหารครบวงจร หุ่นยนต์ AI จะเป็นตัวสำคัญในการสร้างโครงสร้างแบบนี้นะครับ สถาบันวิจัยแล้วก็เศรษฐกิจเนาะ ขออภัยครับสถานีวิจัยแล้วก็เศรษฐกิจอาณานิคมเนี่ยเริ่มต้นในฐานะศูนย์วิจัยเนาะ แต่ภายหลังเริ่มพัฒนาเศรษฐกิจที่ใช้ทรัพยากรบนดาวอังคารเช่นการขุดแร่หรือผลิตพลังงาน การตั้งอาณานิคมในปีคริสตศักราช 2220 น่าจะเป็นผลจากความร่วมมือระหว่าง nasa SpaceX จีน ยุโรปอะไรแบบนี้ครับ ขอย้อนกลับไป 50 ข้อที่จะเกิดขึ้นเมื่อมนุษย์ไปดาวอังคาร 10 ข้อที่เป็นไปได้แน่นอนเมื่อมนุษย์ไปดาวอังคาร การอยู่อาศัยในโดมปิดเนี่ยเป็นไปได้แน่ มนุษย์จะต้องสร้างที่พักแบบโดม ระบบสนับสนุนออกซิเจนน้ำและอาหาร 2 การปลูกพืชในระบบแบบปิด จะมีการปลูกพืชในภาวะแรงโน้มถ่วงต่ำนะครับและใช้บรรยากาศบาง เช่นการปลูกในโรงเรือนไฮโดรโปนิก นะครับ 3 การพึ่งพาพลังงานแสงอาทิตย์มีแน่ 4 การรีไซเคิลทรัพยากร 100% รีไซเคิลหมดเลยครับ เช่นน้ำอากาศถูกรีไซเคิลได้หมด 5 ปัญหาด้านสุขภาพจากแรงโน้มถ่วงต่ำ ร่างกายเนี่ยมนุษย์จะเผชิญปัญหาเช่นการสูญเสียมวลกระดูก แล้วก็กล้ามเนื้อจากแรงโน้มถ่วงบนดาวอังคารมีแค่ 38% ถ้าเปรียบเทียบกับโลก 6 การใช้หุ่นยนต์ AI อย่างกว้างขวาง แล้วก็ข้อ 7 การป้องกันรังสีอันตราย ข้อ 8 การสื่อสารล่าช้าเนี่ย การสื่อสารระหว่างโลกกับดาวอังคารจะล่าช้ากลับไปมาประมาณ 40 นาที อาจจะต้องปรับการขุดข้อ 9 นะครับ การขุดทรัพยากรใต้ดิน จะเริ่มขุดจากน้ำแข็งใต้ดิน แล้วก็วัสดุที่ใช้ในการก่อสร้าง เช่น ซิลิ อะไรเนี่ยซิลิกาหรือแร่โลหะนะครับ 10 การตั้งกฎระเบียบใหม่ มนุษย์จะต้องเกิดขึ้นแน่ๆคือตั้งกฎระเบียบใหม่ มนุษย์ต้องระบบกฎหมายมาแน่ปกครองใหม่อะไรแบบนี้ครับ และถ้า 10 ข้อที่เป็นไปได้แล้วจาก 50 ข้อนะ 10 ข้อที่เป็นไปได้ยาก <laughs> เป็นไปได้ยากล่ะ 1 การเปลี่ยนดาวอังคารให้มีชั้นบรรยากาศเหมือนโลก มันเปลี่ยนยากครับ การทำให้ดาวอังคารมีออกซิเจนเพียงพอหรือชั้นบรรยากาศหนาแน่นเนี่ยต้องใช้เวลาหลายพันปี ใช่ไหม แต่เราพูดถึงจุดเริ่มต้นเนาะมันก็อย่างนี้แหละ ที่เป็นไปได้ยากข้อ 2 การสร้างทะเลหรือแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ข้อ 3 การใช้ดาวอังคารเป็นฐานผลิตอาหารเพียงพอสำหรับมนุษย์จำนวนมาก อันนี้คือไม่ได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ แค่บอกว่าเป็นไปได้ยาก ที่เป็นไปได้ยากอันหนึ่งก็ข้อ 4 การขนส่งผู้คนจำนวนมากจากโลกไปดาวอังคาร ข้อ 5 การทำให้มนุษย์อยู่บนดาวอังคารได้โดยไม่พึ่งเทคโนโลยี ข้อ 6 การสร้างเมืองขนาดใหญ่ ข้อ 7 การทำให้ดาวอังคารมีสนามแม่เหล็ก การสร้างสนามแม่เหล็กที่ปกป้องรังสีเหมือนโลกเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในเป็นสิ่งที่ เกินเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับ มันยังไม่เกิดขึ้น ข้อ 8 การเดินทางระหว่าง โลกกับดาวอังคารแบบไปกลับในเวลาไม่กี่วัน มันจะเป็นไปได้ไหมนะครับ อาจจะเป็นไปได้ ข้อ 9 การย้ายสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์อื่นไปอยู่บนดาวอังคาร อันนี้น่าสนใจ ข้อ 10 การทำให้ดาวอังคารกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไป นะครับ ที่เป็นไปได้ยากเนาะก็คือการทำให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถเดินทางไปเที่ยวง่ายๆต้องรอเทคโนโลยีอีกหลายร้อยปี สัก 400 ปีได้ไหมครับ หรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้นหรือเปล่า แล้วที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย โอกาสสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์ครับที่มนุษย์จะไปดาวอังคารไม่อันนี้คือแบบ ไม่นับปีเลยนะ ผมทะลุให้ไปปีคริสตศักราช 2000 อะไรเลยก็ได้ เหตุผลก็คือ 60%เนี่ยน่าจะเป็นไปได้เนาะความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี การสร้างระบบสนับสนุนชีวิตนะครับ ความร่วมมือกับรัฐบาลโลก ทรัพยากรน้ำแข็งใต้ดิน แรงจูงใจของมนุษยชาติ ก็ 60%เนี่ยองค์กรต่างๆเนี่ยช่วยสนับสนุนก็สามารถเปลี่ยนไปได้ โอกาสล้มเหลวก็ 40%ก็เยอะเนาะ ข้อจำกัดทางเทคโนโลยีครับ ความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจ อันตรายจากสภาพแวดล้อมบนดาว ข้อ 4 ปัญหาจิตนะครับ แล้วก็สังคมเนาะ ความล่าช้าหรือหยุดโครงการนะครับ อันนี้ก็คือ 40%ที่อาจจะมีความเป็นไปได้ความเป็นไปไม่ได้ 60%มีความหวังสูงนะครับ 40%เนี่ยล้มเหลว เรื่องการตั้งอาณานิคมบนดาวอังคารก็มีการสำรวจ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องปรัชญา ก็มีแนวคิดเกี่ยวข้องกับการเข้าถึงทรัพยากร แล้วก็สิทธิในการครอบครองเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือบางแง่มุมที่นักปรัชญาได้พูดถึง แนวคิดเกี่ยวกับการเข้าถึงหรือสิทธิการครอบครองครับ เช่น สัญญาอวกาศต้องมีไหม แนวคิดเรื่องอวกาศเป็นพื้นที่สาธารณะไหมนะครับปรัชญานี้มีแนวคิดจากในเศรษฐศาสตร์แล้วก็กฎหมายที่เห็นว่าอวกาศเนี่ยเป็นทรัพยากรส่วนรวมใช่ไหมที่ควรใช้ประโยชน์เพื่อสวัสดิภาพของมนุษย์ทั่วไปทั้งปวงไม่ใช่สำหรับกลุ่มหรือประเทศใดประเทศหนึ่งเท่านั้น เช่นเดียวกับการจัดการทรัพยากรที่ใช้ร่วมกันบนโลกไงใช่ไหมมันก็มีแนวคิดทั่วไปอะไรแบบนี้ครับ ปรัชญาเรื่องการขยายเผ่าพันธุ์มนุษย์ล่ะ ปรัชญาเกี่ยวกับการขยายเผ่าพันธุ์มนุษย์ไปยังอวกาศมีทั้งข้อดีข้อเสียเช่นการกระจายพันธุ์ของมนุษย์เนี่ยอาจช่วยลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติที่อาจทำลายมนุษยชาติบนโลก แต่ก็มีความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรที่ไม่ยั่งยืนหรือทำให้เกิดการละเมิดสิทธิของชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์ในสภาพแวดล้อมใหม่ การไปดาวอังคารเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เกินความจำเป็นหรือดูเหมือนว่าก็แค่ศึกษาก็พอแล้วแต่จริงๆแล้วมีเหตุผลมากมายหลายประการที่ทำไมมนุษย์ต้องไปดาวอังคารด้วยใช่ไหมครับ 1การสำรวจเชิงลึกแล้วก็การทดลองจริงครับการสำรวจภาคพื้นดิน แล้วก็การทดลองที่ดีกว่า มนุษย์มีความสามารถในการปรับตัวและทำการตัดสินใจในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับ 2การใช้ทรัพยากรในอนาคตไง 3ป้องกันภัยพิบัติครับ 4การใช้เทคโนโลยีแล้วก็วิทยาศาสตร์ 5การสร้างแรงบันดาลใจและการรวมตัวของมนุษยชาติ 6การสำรวจอวกาศและการเตรียมตัวสำหรับอนาคต เสียงท่านผู้ชมไม่ได้หายนะครับว่าผมกำลังเลื่อนสคริปต์ <laughs> ที่อ่านอยู่ นะครับขออภัยจริงๆอ่ะมาดูนักปรัชญานะครับชื่อคาร์ล ซาแกน เนาะนักดาราศาสตร์แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ผู้โด่งดังนะครับไม่ใช่นักปรัชญานะครับขออภัยเขาพูดถึงแนวคิดทางปรัชญาเนาะเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่กล่าวถึงการเดินทางไปอวกาศในแง่มุมการสำรวจแล้วก็การอยู่รอดของมนุษย์ ซาแกนมองว่าการสำรวจอวกาศไม่เพียงแค่เป็นการค้นหาความรู้ใหม่ๆแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนามนุษยชาติแล้วก็เพิ่มโอกาสในการอยู่รอดในระยะยาวของเผ่าพันธุ์มนุษย์ด้วย คำพูดที่มีชื่อเสียงของเขาก็คือการสำรวจอวกาศไม่ใช่แค่ความท้าทายทางเทคโนโลยีหรือวิทยาศาสตร์แต่ยังเป็นความท้าทายทางจริยธรรมแล้วก็ปรัชญาด้วย ซาแกนเชื่อว่าเราอาจจะต้องย้ายไปดาวอังคารหรือดาวดวงอื่นๆเพื่อกระจายความเสี่ยงจากภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นบนโลกเช่นการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมอะไรก็ว่าไปเนาะ อีลอน มัสก์เนี่ยแกพูดไว้ชัดเจนเลยต่อให้ไม่ใช่นักปรัชญาโดยตรงเนาะเขาก็มีแนวคิดเรื่องนี้ การทำให้มนุษย์กลายเป็นพันธุ์ที่เป็นการทำให้มนุษย์กลายเป็นพันธุ์หลายดาวจะทำให้เราเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความยั่งยืนมากขึ้น วิลเลียมฮาร์สนะครับในแง่ของปรัชญาวิลเลียมฮาร์สเนี่ยนักปรัชญาและนักเขียนที่เกี่ยวข้องกับการสำรวจอวกาศเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าการขยายอาณานิคมไปในอวกาศเนี่ยอาจเป็นการตระหนักถึงศักยภาพของมนุษย์การเอาชนะข้อจำกัดต่างๆของโลกและการค้นหาความหมายใหม่ๆในชีวิตของมนุษย์เขามองว่าเรื่องนี้เป็นการขยายขอบเขตของการดำรงชีวิตไปยังดาวอื่นนะครับ ทีนี้มาเปรียบเทียบกันบ้างมนุษย์ในยุคโบราณที่อยู่ในป่านะครับในอดีต เมื่อมนุษย์เริ่มต้นจากการอาศัยในป่าและต้องเรียนรู้การเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมที่ไม่รู้จัก พวกเขาต้องเรียนรู้ที่จะหาทรัพยากรเช่น อาหารน้ำแล้วก็ที่อยู่อาศัยรวมถึง พัฒนาทักษะการใช้เครื่องมือแล้วก็การป้องกันจากอันตรายด้วย การไปดาวอังคารก็เช่นกันในทำนองเดียวกันครับการที่มนุษย์จะไปดาวอังคารหรือดาวอื่นจะต้องเผชิญกับสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างจากโลกนะครับเช่นไม่มีบรรยากาศที่หายใจได้หรือสิ่งที่ผมพูดไปแล้วเนาะก็มันก็เปรียบเทียบประมาณนี้ได้ โอเค มาไล่ไทม์ไลน์กันครับท่านผู้ชม ว่ามนุษย์เนี่ยเกิดภัยพิบัติของโลกเนี่ยมาแล้วกี่ครั้งแล้วก็ ครั้งแรกๆเนี่ยที่สามารถเห็นรู้กันได้พิสูจน์กันได้อะไรก็ว่าไปจนมาถึงครั้งที่ใกล้สุดเนี่ย มนุษย์เนี่ย อันนี้เป็นแนวคิดสำหรับ คนที่อาจจะบอกว่าโลกเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรนะครับการระเบิดของดาวเคราะห์ใหญ่ประมาณ 4.5 พันล้านปีที่แล้วนะครับในช่วงแรกของการก่อตัวของโลกระบบสุริยะโลกได้รับผลกระทบจากการชนดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่เรียกว่าเทีย ซึ่งทำให้การระเบิดและแตกเป็นชิ้นส่วนกลายเป็นที่มาของดวงจันทร์ของเราครับนั่นแหละ ยังมีผลกระทบต่อสภาพของโลกในตอนนั้นด้วย อันนี้คือเมื่อ 4.5 พันล้านปีที่แล้วนะ 2. การล่มสลายของชีวิตในช่วงสิ้นสุดของยุคเพอร์เมียนครับประมาณ 252 ล้านปีที่แล้ว เหตุการณ์นี้คือการสูญพันธุ์ในยุคเพอร์เมียนครับถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ซึ่งประมาณ 90% ของชีวิตในทะเล และ 70% ของชีวิตบนบกสูญพันธุ์จากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรง และภูเขาไฟที่ระเบิดแล้วก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจกจำนวนมาก 2. การสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ 66 ล้านปีที่แล้วครับการชนอุกกาบาตขนาดใหญ่นะครับในพื้นที่ใหญ่ที่ปัจจุบันคือคาบสมุทรยูคาทานครับทำให้เกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่อะไรแบบนี้แหละ 4. การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในช่วง สิ้นสุดยุคน้ำแข็งประมาณ10,000 ปีก่อน การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยทำให้สัตว์ขนาดใหญ่บางชนิดก็สูญพันธุ์เนาะใช่ไหม และมนุษย์เริ่มพัฒนาการตั้งถิ่นฐานแล้วก็เกษตรกรรม 5. ภัยพิบัติปัจจุบัน ภัยพิบัติจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเช่นการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลกหรือที่เรียกง่ายๆว่าโลกร้อนนั่นแหละอันนี้ก็อาจจะเป็นภัยพิบัติครั้งที่5ใช่ไหมการละลายของน้ำแข็งขั้วโลกการเกิดภัยพิบัติอะไรแบบนี้ครับ แม้ว่าโลกจะเคยเผชิญกับภัยพิบัติมาหลายครั้ง แต่มนุษย์ในปัจจุบันยังคงไม่สามารถทำนายหรือเตรียมการรับมือกับภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างเต็มที่เช่นการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศหรือภัยพิบัติจากอุกกาบาต อันนี้ก็อาจจะเป็นคำตอบของคนที่มองว่าโลกจะไม่ล่มสลายก็ได้ การที่โลกจะเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่นั้นไม่ใช่เรื่องที่สามารถเกิดขึ้นไม่ได้นะครับมันจริงๆมันเกิดขึ้นได้ โดยมีเหตุการณ์ในอดีตที่เคยทำลายล้างชีวิตในยุคต่างๆหลายครั้งเช่น การชนนะครับอุกกาบาตทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์การระเบิดภูเขาไฟการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะแยะมากมายนะครับการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ในยุคเพอร์เมียนนะครับ ดังนั้นการเตรียมรับมือสำหรับอนาคตมนุษย์อาจจะต้องย้ายไปดาวอื่น หรือค้นหาดาวรองก็ได้อะไรแบบนี้ครับ คงเป็นแนวคิดของอีลอน มัสก์แน่นอนว่า ในช่วงชีวิตของเขาหรือเราเองอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้ แต่เขาคงไม่ได้ทำ เพื่อคิดถึงคนวันนี้ขนาดนั้นเขาทำเพื่อคนในอนาคตนะครับผมคิดว่างั้นนะ โอเคท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับหรือให้ปรับปรุงส่วนไหนแบบว่ากลับมาตัดคลิปดีกว่านะครับ แน่นอนเดี๋ยวผมจะเป็นคลิปอื่นๆ ผมจะตัดในส่วนที่ผม dead air นะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่นะแบบอยู่ดีก็นิ่งตายไมค์ไปนะครับ ในคลิปอื่นๆผมจะตัดคลิปนะครับ ส่วน วันไหนที่ผมอยากนึกขึ้นมาอัดก็อัดตอนนั้นเลยเนาะแล้วก็ลงเลยแต่งหน้าปกใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะครับทำหน้าปกปุ๊บลงเลยอะไรแบบนี้เนาะถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ติชมได้ทุกอย่างเนาะสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ